สวัสดีครับอยู่กับผมไมกิโตะนะวันนี้ก็จะมา เล่นเกมเก่าเล่าใหม่คือกันดั้ม <laughs> กันดั้ม vs กันดั้มนี่อะไรสักอย่างนี่แหละครับจำชื่อได้แต่ ไปอ่านในคลิปเอาแล้วกันนะ วันนี้จะมาเล่นตัวอะไรวะ ก็จะมีกันดั้มหลายตัวมากมีภาคเซต้าวิง เอ็กอะไรพวกนี้หลายภาคนะแต่ผมจะไม่เล่าให้หมดนะเพราะผมรู้จักทุกภาคแหละแต่ผมเว้นแต่บางภาคผมยังไม่ดูนะครับ เนี่ย08ผมก็ดูแล้วอันนี้ก็ดูแล้ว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 ดูเกือบหมดแล้วเว้นแต่เซต้ากับ กันดั้ม กันดั้มวีแล้วก็กันดั้มก็อดยังดูไม่จบครับ กันดั้มเอ็กก็ยังไม่ดูเลยกันดั้มเทิร์นเอด้วย กันดั้มซีดก็ยังไม่ดู แต่ส่วนใหญ่ผมรู้จักหมดแล้ว เดี๋ยวจะมาเล่น F91 กันนะผม เป็นกันดั้มตัวที่ผมชอบมากตัวนี้
F91 ガンダムシブカ。
F19 กันดั้ม ซีบุ๊กอาโน ชื่อของนักบิน
大人の都合だけで殺されてたまるか。こいつ離れるんだ、離れるんだ。
กันดั้มตัวนี้สามารถเปลี่ยนโหมดได้2โหมดครับเป็นโหมดปืนกับโหมด
まだいる、やれた。
โหมดอะไรวะโหมดโจมตีระยะใกล้
出てけよ。なんでこんなところに来るんだよ。
ターゲット捕捉。
当てるぞ。
攻撃を仕掛ける。
こいつ
นี่ ถ่ายยิงในตำนานนี่มาเล่นสนานโอ้
強力すぎる。なんでこんなところに来るんだよ。こいつは強力すぎる。
มันคือท่ายิงในตำนานยังไงล่ะ เออ
直撃。
โอ้ยแตก
浮かすなった。
ちょろちょろと。
なんでこんなとこ落ちていく。
ตาย ควงดาบควงดาบเขาเรียกว่าควงดาบรู้จักไหม
こいつ
思い上がるな。
抵抗するんじゃない。行っちゃえよ。
ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับผม
ここまでか。
โอเคไหม วินแล้ว
なんとかなったな。
นี่ท่าเย็นโคตรเท่
協力を感謝する。
เขาได้เจอกับใครไหม
あの人のモビルスーツ、10年以上前のものじゃないか。こいつ
เอาฟันเพื่อนตัวเอง นี่ เป็นโหมดปืน โอ้ย โอ้โห โคตรแรง เปิดโหมดความไวสูง โอ้โหไทยยิง กติกายิงโคตรเท่นี่ มาดิ ข้าคือ F9 วันนะเว้ยนี่ระเบิดเขาให้ เออ ยิงซ้ายไอ้ยิงหัว ฮึบ ระเบิด ระเบิด ระเบิดเออ ระเบิด ตัวสายวางกับดักอย่างแท้จริงเออ เฮ้ยอ๊บ ฮึบ ไม่โดนไอ้เหี้ยกูโดนเออระเบิด เออ อ๋อทำไมแรงจังเลยอ่ะ เออควงดาบก็ให้ มาดิ เอาตายซะงั้น ยังไม่ได้ขยับเลย โอ้ตายง่ายจังวะ โอ้โหโดนกันดั้มตัวประกอบยิงตายโอ้ยเยอะ เล่นจนไปถึงในเรื่องตอนจบนะครับถ้าเสียงผมเบาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ถ้าเบาจริงๆนะเพราะผมพูดแรงไม่ได้มากเพราะว่าผมมันเสียงดัง <laughs> ผมไม่ค่อยพูดแรงมากเท่าไหร่ เออ อย่ามาดิ โอ้ นิวกันดั้มนี่นิวกันดั้มนิวกันดั้ม เออ เทพนิวกันดั้มกันเหรอฉันได้ยินข่าวลือ โอ้โหโอ้โหโลโลโอ้ เอา เอา โลนี่เปิดยังไงวะจำวิธีเปิดโอ้ยตายเลย
僕がやるしかないんだよな。
กระดั้ม
出てけよ。抵抗しようっていうのか。
ต้องเอาจริงแล้วสินะ
下がれって言ってるじゃないか。
โอ้โหยิงอากาศล้วนๆ เออ ไอ้นิว มึงเป็นควยอะไรล่ะนิวมึงเป็นควยอะไรฮะ มึงรู้จักพี่ซีดไหม เออ
下がれって言ってるじゃないか。
เออเอ้ามันยิงทะลุเกาะเว้ย แต่กูตายแพ้แล้วเนี่ย เออ เฮ้ยต่อไปเจอใครวะ
目の前で二度も親を殺された僕に何かを言える権利
กันดั้มเซต้า น่าจะชื่อกันดั้ม2 Mark 2อะไรเนี่ยจำชื่อไม่ได้เฮ้ย เออ
これ以上やられるわけにはいかない。
บ้าเอ้ย
あと少しだ。
เปิดโหมดความไว โหมดความไวสูง ระเบิดดิพี่โอ้โห ยังมีหน้ามาเปิด ก่อนตาย ก็ตายเลยครับรอเฮียอะไร นี่เป็นไงอย่างเท่ครับท่ายืนเนี่ย
から考えましょうよ。
เล่นไปถึงในเรื่องจบเลย จะ
誰かがやるしか
เกมนี้ผมอาจจะเล่นไปเว้น part ไปบ้างนะครับแต่ไม่เล่นเป็น part นะเล่นกันดั้มไปเรื่อยแหละว่าจะเล่นตัวไหน มีตัวไหนน่าเล่นกูก็เล่นนะ โอ้โอ้ เออ เออเฮ้ยเอ้ยเออหน้าสั่นหน้าสั่น เดี๋ยวโอ้โหกูยังไม่ได้ขยับเลยโอ้โห อะไรวะ
もっと動かないと。
โอ้โหโอ้ ระเบิดเข้าให้ คือกันดั้มซีดอ่ะ ไม่ใช่กันดั้มซีดมันชื่อว่ากันดั้มสไตล์ฟรีดอม สไตล์ กันดั้มฟรีดอมหรือสไตล์ฟรีดอมวะน่าจะฟรีดอม เออควงดาบ อย่านะไอ้ซีด เออ โอ้ตายกันทั้งคู่ อย่าแล้วเพื่อนตายแพ้อะไรนะ ฮึบ เอ้ยเอ้ยมาดิซีด กูตายเหี้ยยิงซะกูระเบิดเลย F9 วันไม่มีปืนแรงขนาดนั้นนี่หว่า เราต้องเปลี่ยนปืนแล้วพี่น้อง ตัวเหี้ยอะไรมันยิงระเบิดอะ เอาละ เฮ้ยนี่เจอร่างความเร็วเข้าไป เอาลูกเลย เออระเบิดไปน้อง เออระเบิดไปน้อง อืมอืม อือฮะ อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะมาดิ อุ้ยตาย ฮึบย่าฮึบ ทำไมลายเข้าวะช่างมัน ตอนนี้ตั้งสมาธิเล่นเกมก่อน มาดิ ระเบิด ชนะแบบ easy ไปขี้ไปละ โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้กระ ทองมาเสีย มา อีกสัก2ด่านแล้วก็จบละ โหเฮีย ลิขสิทธิ์ปิดเพลงกัน เย้ยลิขสิทธิ์ว่ะ โอ้โอ้ อึ๊บ ปึ๊บ ระเบิดนะ กูตาย อาจจะเป็นเสียงลิขสิทธิ์เพลงนะ เดี๋ยวปิด เสียงต่ำๆไว้เดี๋ยวลิขสิทธิ์มา โอ้โหลิขสิทธิ์เยอะนะช่วงนี้ผม เลิกเอาเพลงแบบมีลิขสิทธิ์ลงดีกว่าเพราะว่ามันจะ สิแตกเงินผมหมด <laughs> เดี๋ยวไม่มีตังค์กินข้าว เฮ้ยโอ้โห ระเบิดนี่อันตรายโอ้ โอเคชนะละ เปิดเสียงขึ้น มาโอ้โหระเบิดไปกูคันไปละ
なんとかなったな。
ああ、なかなかやるな。
<laughs> เราจะเล่นไม่ถึงด่านบอสเลย
逃げ回りゃ死にはしない。
โอ้ยลิขสิทธิ์ แม่งเอ้ยลิขสิทธิ์ว่ะ โอ้โหยิงไม่เข้า อ๋อ ระเบิด อะไรอะไรของมึง ฮะโอ้ โห เปิดโหมดสีทอง ควงดาบไว้ เป็นไงเก่งแค่ไหนมันก็แพ้การควงดาบของข้าพอดี มาดิ อึ๊บอึ๊บอาจจะไม่มีเสียงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมได้ยินแต่เสียงผมนะ ต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวผมจะพูดแรงขึ้นแล้วกัน เอ้ยใส่นี่กันดั้ม ควงดาบไว้ มา กันดั้มอะไรวะ อะไรวะจำชื่อไม่ได้นะ ดูยังไม่จบด้วย เฮ้ยเฮ้ย ควงดาบก็ให้ใช้นิ่งกันดั้มตัวนี้เก่งมากเดี๋ยวตัวต่อไปผมจะเล่นตัวนี้แหละ จำได้ว่ามันมี skill โคตรเท่ผมอยากได้มากเฮ้ยตายเลยกู มันแต่โม้ มันแต่โม้ ฮึบ อึ๊บ ทิ้งระเบิดทิ้งระเบิดโอ้โอ้ มึงเกาะหนาแค่ไหนวะมึงเกาะหนาแค่ไหนมึงมี hyper mode กูมีF91 โหมดอะเอาดิ โหมดที่แบบเขาเรียกว่าอะไรวะโหมดที่ทำให้เหมือนรู้สึกว่าเหมือนแบบ กันดั้มมีหลายตัว เอ้ยมาแล้ว Shining mode เอ้ย hyper mode hyper mode ไม่ใช่ Shining mode พูดผิด อันนั้นมันอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย ตายละไอ้เหี้ยเอ้ยต่อไปมันมีแค่นี้เองเหรอวะ เย็ดแค่ นี่ยืนอย่างเท่ท่าเดิมไม่เปลี่ยนอีกนิดเดียวอีกไม่กี่ด่านก็จะจบละ อึ๊บ hyper mode โหมด F91 นี่ควงดาบกระดับสีถึงกับระเบิดเลยอ๋อ เหี้ย พวกกระสอบทรายซีดกระสอบทรายซีดตายหนึ่ง กระดับกระสอบทรายซีด เอ้ย โอ้ แต่ถ้าอันนี้สามารถกันบีมได้นะน่าจะไปกันแต่น่าจะกันพวกบีมของกันดั้ม X ไม่ได้หรอกกับกันดั้ม X กันดั้ม Double X ใช่ไหมวะมันชื่อว่าอะไรวะ XD อะกันดั้มอะไร DX วะ Double X มั้ง เราน่าจะสู้ไม่ได้หรอก น่าจะต้านถ้าควงดาบน่าจะต้านไม่ไหวเพราะมันรุนแรงระดับที่ว่าเหมือนแบบพวกระเบิดซูเปอร์โนวานะไม่ใช่ซูเปอร์โนวาระเบิดนิวเคลียร์ ของกันดั้มหมายเลข02อ่ะ ถ้าใครดูน่าจะรู้จักมั้ง แม่งโคตรแรงอ่ะสู้ไม่ได้เลยปืนนั้น เนี่ย น่าจะกันของกันดั้มดับเบิลเอ็กตัวนี้ไม่ได้นะ แต่สู้ได้เอาดิ โอ้โหระเบิดเลยกู เอาละถึงเวลาเอาจริงซะละ อุ้ยแพ้เฉยเลย โอ้ตายแล้ว เปิดเสียงดิมีลิขสิทธิ์ไหม โอเค
止められないのか。
ไม่มีลิขสิทธิ์ไป จัดเต็มที่เลย
待っててくれよ。
กูนี่ถึงกับพูดไม่ออกเลย ฮึบ เก็บไปหนึ่ง hyper mode เราไม่ควรแพ้แบบพวกกระจอก เพราะเราถ้าแพ้พวกกระจอกเลือดเราจะไม่เหลือไว้สู้กับบอส แต่ไม่เป็นไรกูมี hyper mode เอ้ยไม่ใช่ hyper mode F9 วันโหมดนี่โหมดความเร็วเรียกโหมดความเร็วก็ได้แต่ไม่ใช่แทนซ้ำนะ โอ้โหแรงแรงแรงไอ้เหี้ยมันก็โหดอยู่นะไม่ใช่เบาๆนะ มาโอเคกันดั้ม X น่าจะโผล่มาได้ละ นั่นแหละมาต่อไปกันดั้ม X มาละ โอ้โหเราต้องฆ่ากันดั้ม X ก่อน มันคือตัวอันตราย มันยังไงกูว่าเรายังไม่ขาดคำเลยไปยิงกูตายละ ควงดาบเข้าให้นี่กันดั้ม X ก็ยังเสียเปรียบถ้าควงดาบ ของข้าผู้นี้นี่ เปิดให้โปรโมทอีกรอบ ซ้ำเฮ้ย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  อย่านะอย่านะอย่านะ เฮ้ยจ้ะเฮ้ยเฮ้ยไอ้ปืนนี่อันตรายโอ้เกือบไป เฮ้ยถ้าเมื่อกี้โดนเข้าไปที่กูแตกเลยนั่นนะ ทำไมเสียงฟินจังเลยวะ ถ้าเมื่อกี้ผมโดนท่านั้นไปผมมีแตกอะบอกเลย
一緒に行こう。僕らがやめさせないとこんなこと。
พอละอย่าลิขสิทธิ์เถอะ เต็มที่เต็มที่ เข้ามาใกล้ก็ตายเลยครับรอเฮียอะไร โอ้ โอ้ อ้อ
上やられるわけにはいかないぞ。出てけよ。なんでこんなところに来るんだよ。このパイロット死んだ。
กูว่าลิขสิทธิ์แล้ว กูโดนลิขสิทธิ์แล้ว ไอ้เหี้ยนี่สู้ยากอีตัวเนี้ย ไม่ใช่เมียกันดั้มพ่อเอกไม่ใช่เมียกันดั้มก๊อตกำลังจะพูดว่าเมียกันดั้มก๊อตเลย เออ เฮ้ยปืนเหี้ยนี่ก็อันตราย โอ้ อะไรวะ ไม่ไหวละไม่ไหวละ ไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วเปิดเอาจริงแม่งเลยแล้วกัน เอ้ยเหี้ยนี่ ฮึบ เต็มเต็ม เออ อุ้ยโดนโดน โอ้โหมันทำไมมีสองตัว เอ้ยอย่ามันถอดหมัดว่ะ เป็นไรรอบนี้เราเปิดโปรละเราสู้ได้สบายเลย มา ฮึดจอย่อซ้ำซ้ำกูซ้ำไม่ล้มกูซ้ำบอกเลยไม่ล้มกูซ้ำเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นโอ้โหลูกพี่โอ้โหมึงใส่กูเป็นมวยไทยเลยไอ้เฮียนี่ เฮ้ยอันนี้อันตราย ไอ้เมื่อกี้อันตราย เออระเบิดโกโก้คันไป มาแล้วกระนำตัวประกอบ เออ <coughs> ต้องกำจัดพวกกับระดับสูงก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจบไม่ไว กอตโตฟิงเกอร์เฮียอะไรใครเมื่อกี้พูดอะไรนะพูดอะไรไอ้ฟิงเกอร์นะ มาตัวสุดท้ายละใส่ หมดแห่งความไวสู้กับหมวดปีศาจบ้าคลั่งของมัน โอ้โหโหมดปีศาจว่ะมาโหมดปีศาจแล้วสู้กับโหมดพระเจ้าโหมดแห่งความไวของพระเจ้ามึงรู้จักไหม โหมดปีศาจแล้วสู้โหมดพระเจ้าได้น้อง โอเค final mission โหลิขสิทธิ์มึงมาเต็มเลยเอ้า เพลงกันดั้มอะไรมาลืม โอ้รัวจัด โอ้โหสะท้อน damage ได้โอ้ลืมไปตัวนี้มันสะท้อน damage ได้ สามารถสะท้อนปืนใหญ่ของพวกกันดั้มเอ็กได้ด้วยนะ จำไม่ผิด ผมเคยเห็นละโอ้โห เจาะไม่เข้าโอ้ อร่อย ใครโทรอะไร ขอไปครับแป๊บนึงครับขอโทษด้วยครับเมื่อกี้นะผมโทรมาผมก็ต้อง วางก่อนนะต้องขออภัยด้วยนะมาต่อกันเลย ว่ามันจะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วโอ้เฮ้ยเดี๋ยวไอตัวสีแบบนั้นกันดั้มก๊อต ลิขสิทธิ์ไม่เป็นไรกูสู้เต็มที่เว้ย โอ้ กันดั้มก๊อตโย เปิดออกมาสิโหมดของแกน่ะ โหมดที่เขาว่า hyper mode ที่แข็งแกร่งที่สุดเปิดออกมาเปิดออกเปิดออกมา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  <coughs> ออกมาแล้วเนอะนี่กระจอก ไอ้กันดั้ม V2 กันดั้ม V2 กันดั้ม V2 มึงเอาจริงดิถ้ามึงเอาจริงกูแพ้มึงแน่ ขอว่า กูแพ้ไอ้เหี้ย เปิดเต็มหมด โอ้โหเหี้ยสู้ไม่ได้เลยโหเป็นขี้เลยกู ท้าไม่ได้ท้าเขาเยอะเลย โอ้ อ๋อ โอ้โห กระดับซีเดที่ดีตายอะไรเนี่ยมึงลายอะไรฝึกงานนั่นต้องเอาไป เฮ้ย ขอจบ part นี้เพียงแค่นี้ครับ part หน้าจะใหม่สวัสดีครับ